เมื่อใดเล่าที่เราหยุดนิ่งในความเงียบ และถามตัวเองว่า ใครคือเราที่แท้จริง คำถามนี้อาจดูเรียบง่ายจนน่าขบขัน แต่เมื่อพิจารณาลึกลงไป เราจะพบว่าคำตอบที่เคยแน่ใจ เริ่มดูเลื่อนลอยไปมา ดั่งเงาใต้แสงเทียนที่ริบหรี่ เรามักตอบว่า เราคือชื่อนี้ อายุเท่านี้ ทำงานอย่างนี้ หรือบางครั้งลึกซึ้งขึ้นว่า เราคือจิตใจ คือความคิด คือจิตวิญญาณ แต่ทุกคำตอบเหล่านี้ล้วนชี้ไปที่สิ่งที่เปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ ร่างกายแก่ชรา ความคิดผันผวน อารมณ์ขึ้นลง งานการเปลี่ยนไป แล้วในชีวิตประจำวันของเรา ความยึดมั่นในตัวตน แบบไหนที่สร้างความทุกข์ให้เราบ่อยที่สุด บางทีคือการยึดติดกับภาพลักษณ์ของตนเอง ว่าต้องเป็นคนดี คนเก่ง คนสำคัญ หรือแม้แต่การยึดติดกับความเป็น คนที่เจ็บปวด คนที่โชคร้าย พระพุทธองค์ทรงสอนเราผ่านหลักอนัตตาว่า สิ่งที่เราเรียกว่าตัวตนนั้น ไม่มีสาระแท้ที่คงตัว มีแต่กระแสแห่งการเปลี่ยนแปลงที่ไหลผ่านไปอย่างไม่หยุดหย่อน เหมือนลำธารที่เราไม่สามารถก้าวลงไปในจุดเดิมได้สองครั้ง ความเข้าใจนี้ไม่ใช่การปฏิเสธตัวเอง แต่เป็นการเปิดประตูสู่ความเป็นไปได้ใหม่ที่กว้างใหญ่กว่าเดิม เมื่อเราเริ่มมองเห็นว่า สิ่งที่เราเรียกว่า ตัวเรา นั้นไม่มีแก่นแท้ที่แน่นอนคงที่ ความรู้สึกแรกอาจเป็นความหวาดกลัว ความว่างเปล่า หรือความสูญเสีย แต่หากเราอดทนอยู่กับความรู้สึกนี้ โดยไม่รีบร้อนหนีไป เราจะค่อยๆพบว่า ความว่างเปล่านี้มิใช่ความตาย แต่เป็นพื้นที่แห่งความเป็นไปได้อันไร้ขีดจำกัด เหมือนท้องฟ้าที่ดูว่างเปล่า แต่กลับเป็นพื้นที่ให้เมฆลอยผ่าน นกบิน และดาวส่องแสง ความว่างเปล่าในตัวเราเองก็เช่นเดียวกัน เป็นพื้นที่ให้ความรู้สึกต่างๆผุดขึ้น ความคิดผ่านไป และประสบการณ์เกิดขึ้น การปล่อยวางความยึดมั่นในตัวตนที่แข็งกระด้าง ไม่ได้หมายถึงการกลายเป็นคนไร้ความรู้สึก หรือไร้บุคลิกภาพ หากแต่เป็นการเปิดใจให้กับความเป็นธรรมชาติที่ไหลลื่นและยืดหยุ่น เราเริ่มเข้าใจว่า ความเป็นเรานั้นเหมือนการแสดงที่ไม่มีนักแสดงตัวจริง หรือเหมือนเพลงที่ไม่มีนักร้องที่แท้จริง มีแต่การไหลของท่วงทำนองที่งดงาม เมื่อเราไม่ต้องยึดติดกับการเป็นใครแล้ว เราจึงเป็นได้ทุกสิ่ง และในเวลาเดียวกันก็ไม่เป็นอะไรเลย นี่คือความขัดแย้งที่งดงามของการดำรงอยู่ ที่พระพุทธองค์ทรงเข้าใจอย่างแจ่มชัด แล้วเราจะใช้ชีวิตอย่างไร เมื่อรู้ว่าตัวตนที่เราคิดว่ามั่นคงนั้นเป็นเพียงภาพลวงตา คำตอบไม่ได้อยู่ในการหลีกหนีจากโลก หรือการปฏิเสธความรับผิดชอบ แต่อยู่ในการเรียนรู้ที่จะเล่นบทบาทต่างๆของชีวิตอย่างเต็มที่ โดยไม่หลงลืมว่ามันเป็นเพียงบทบาท เหมือนนักแสดงที่เข้าถึงตัวละครอย่างลึกซึ้ง แต่ไม่เคยลืมว่าเมื่อผ้าม่านปิด เขาก็กลับเป็นตัวเขาเอง การทำงาน การรัก การเจ็บปวด การดีใจ ทุกสิ่งเหล่านี้ยังคงเป็นส่วนหนึ่งของประสบการณ์ชีวิต แต่เราไม่ต้องยึดติดกับมันเหมือนเดิม การปฏิบัติธรรมไม่ใช่การทำให้ตัวเองกลายเป็นหินหรือไร้อารมณ์ แต่เป็นการเรียนรู้ที่จะเปิดใจรับทุกประสบการณ์ ด้วยความเข้าใจที่ลึกซึ้งว่า ทุกสิ่งล้วนเป็นอนิจจัง เป็นทุกข์เมื่อเรายึดติด และเป็นอนัตตาในแก่นแท้ นี่เป็นเหมือนการเรียนรู้ที่จะเต้นรำกับชีวิต แทนที่จะต่อสู้กับมัน เราเข้าใจจังหวะของความเปลี่ยนแปลง ผ่อนคลายในยามที่ต้องผ่อนคลาย และลืมตัวไปกับขณะที่งดงามเมื่อมันมาถึง แต่ไม่เกาะกุมมันไว้จนเกินไป อาจกล่าวได้ว่า ความหลุดพ้นไม่ใช่จุดหมาย แต่เป็นการเดินทาง เป็นความเข้าใจที่ลึกซึ้งขึ้นในแต่ละวัน ว่าเรากำลังมีส่วนร่วมในการแสดงที่ยิ่งใหญ่ของธรรมชาติและจักรวาล โดยไม่ต้องยึดติดกับบทบาทใดบทบาทหนึ่งเป็นพิเศษ เมื่อเราผ่านการเดินทางแห่งการไตร่ตรอง และปฏิบัติธรรมมาระยะหนึ่ง เราจะเริ่มรู้สึกเหมือนได้กลับบ้าน ไปยังสถานที่ที่เราไม่เคยจากไป บ้านแห่งนี้ไม่ใช่สถานที่ทางกายภาพ แต่เป็นสภาวะแห่งการดำรงอยู่ที่เป็นธรรมชาติและไร้การบิดเบือน เป็นความเข้าใจอย่างลึกซึ้งว่าเราไม่เคยแยกจากความเป็นหนึ่งเดียวของสรรพสิ่ง เราเพียงแต่ลืมไปชั่วขณะหนึ่ง เหมือนคลื่นที่คิดว่าตัวเองแยกจากมหาสมุทร แต่ความจริงแล้ว คลื่นและมหาสมุทรคือสิ่งเดียวกัน การตื่นรู้นี้ไม่ได้มาพร้อมกับแสงสีหรือปรากฏการณ์พิเศษใดๆ แต่มากับความเรียบง่ายและความชัดเจนที่น่าประหลาด ในช่วงสุดท้ายของการเดินทางนี้ เราเข้าใจว่าการค้นหาแก่นแท้ไม่ใช่การหาอะไรใหม่ แต่การเปิดเผยสิ่งที่มีอยู่แล้วตลอดเวลา เหมือนการเอาฝุ่นออกจากกระจกเก่า แล้วพบว่าความใสสะอาดที่ปรากฏนั้น ไม่ใช่สิ่งที่เราสร้างขึ้นใหม่ แต่เป็นคุณสมบัติดั้งเดิมของกระจกนั้นเอง ตัวตนที่หลุดพ้นจึงไม่ใช่ตัวตนใหม่ที่เราต้องสร้าง แต่เป็นการยอมรับและอยู่กับความเป็นจริงที่ว่า เราไม่เคยมีตัวตนแท้ในความหมายที่เราเคยเข้าใจ เมื่อถึงจุดนี้ การดำรงชีวิตกลายเป็นเรื่องง่ายอย่างน่าอัศจรรย์ เราไม่ต้องพิสูจน์อะไร ไม่ต้องเป็นใคร ไม่ต้องบรรลุอะไร เราแค่ดำรงอยู่ หายใจ ยิ้ม และให้ความรักอย่างเต็มเปี่ยมกับทุกขณะที่ผ่านไป นี่คือสารัตถะแห่งพระธรรม ไม่ซับซ้อน ไม่ลึกลับ แต่เรียบง่ายจนแทบไม่น่าเชื่อ แต่ก็ลึกซึ้งจนสามารถเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งได้ในทันที การเดินทางสู่ตัวตนที่หลุดพ้น จึงเป็นการกลับมาอยู่กับความเป็นธรรมชาติที่เราไม่เคยจากไปไหน เพียงแต่เราหลับลึกและตื่นขึ้นมาเท่านั้น
ถ้าเรื่องเล่านี้ช่วยให้ใจคุณเบาขึ้นบ้าง กดติดตามไว้ได้นะคะ จะได้ไม่พลาดทุกตอนที่เราเล่าให้ใจฟังด้วยกัน